ซอยเซเว่นค่ะ พอมืดมามันก็จะเป็นบรรยากาศแบบ สีสันอย่างเงี้ยค่ะ แตกต่างมากระหว่างกลางวันกลางคืน พาตะเวนซอยเซเว่นค่ะ ตอนกลางคืน สาวๆ ตอนนี้ก็อยู่ที่ซอยเซเว่นค่ะ ซอยเซเว่นจะมีสาวๆเยอะ มีผับ มีบาร์เยอะมาก ตอนกลางคืนกับบรรยากาศก็บรรยากาศกลางวันกับกลางคืนจะแตกต่างกันมากนะคะ กลางวันเนี่ยก็จะเงียบ มีทุกอย่างให้เลือกสรร วีน ร้านทำผม ร้านนวดแล้วก็บาร์ มาเด้อนี่ ผู้ใดมัก ค่ำค่ำกลางคืน ซอยเซเว่นจ้า เซเว่นหาดจอมเทียน ข้างในนั้นก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ แต่ว่าเราไม่เข้าไป ฝั่งด้านโน้นก็จะเป็นร้านอาหาร ด้านนี้จะเป็นร้านอาหาร
มันไม่ถ่าย
จ้ะ อันนี้ก็จะเดินเดินไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าบรรยากาศก็จะประมาณเนี้ยค่ะ อันนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ก็จะไป ซอยเซเว่น อันนี้เรียกซอยเซเว่นหาดจอมเทียนค่ะ เดินตรงไปข้างหน้าก็จะเป็นชายหาด อันนี้เมื่อกี้ที่เรามาเรามาจากทางด้านหลัง อันนี้ก็คือจะออกไปทางด้านหน้าก็คือจะเป็น อันนี้ร้านอาหารโรงแรม เปิดใหม่ ร้านอาหาร เป็นพวกพิซซ่า อาหารฝรั่งค่ะ พิซซ่า อาหารฝรั่ง เห็นไหมคะด้านโน้น ทะเล อาหาร